สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ คลิปนี้ก็มาที่อู่ช่างโจ้หน่อย มาตามหกสี่คันหนึ่งครับ คันนี้นี่อู่ช่างเล็กก็เดินไว้แบบเป็นระบบแยกหม้อลมเนาะ คันนี้คันก็สวย เราเจอที่อู่ครับ เอฟ ซี เก้า เจ Dominator สองร้อยสิบนะครับ หล่อจะจัดเลย กระบะมีเนียม นี่ฮะ คันนี้เลยทุกคน วันนั้นที่เราถ่ายคลิปไปรอบนึงครับ ที่ว่าเขาอ่าเป็นงานขากระจกทำเองอะเนี่ยขากระจกตรงเนี้ย เอส อาร์ ขากระจกแต่เลดขึ้นใหม่ครับ สวยๆเลย ขากระจกตัวนี้ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยครับ งานเชื่อมสวยๆนี่ครับ มาดูระบบกันฮะ หลังจากวันนั้นเอ่อกำลังทำอยู่เนาะ วันนี้ก็เสร็จแล้ว มาดูกันหน่อย สี่ถังเรียงครับ เป็นแบบสี่ถังเรียง อันนี้จะพิเศษหน่อยก็เจ้าของเขาอยากได้แบบเอ่อเอาหม้อลมแล้วก็ไอ้น้ำมันเบรกเนี่ยไอ้กระปุกน้ำมันเบรกเนี่ยไว้นอกครับ เพราะว่าเอาเอาไว้ในกระซีอ่ะคือเขากลัวมีปัญหาเวลาซ่อมไง เพราะว่าเออเขาอยู่ไกลครับ เพราะว่ามันต้องมุดเข้าไปใต้ใต้กระซีอ่ะนะ แต่ถ้าไว้ข้างนอกแบบนี้มันก็สะดวกดีครับ แต่ว่ามันก็จะแบบดูเต็มๆหน่อย ช่างเล็กเดินระบบไว้โอ้โหสวยมากเลยนะ เดินแป๊บโอ้โหไว้แบบ คือสวยกว่าที่คิดอ่ะ คือนึกไม่ถึงว่าแกจะออก แกจะทำมาแบบเนี้ย สวยมากครับ เห็นแล้วแบบอู้ร้องว้าวเลยนะ ทีแรกนี่ดูในรูปเหมือนจะเป็นดำปกตินะ แต่ว่าพอมาดูตัวจริงเนี่ยโอ้โห มันคือสีดำกากรุ้งเนี่ย ดำกากรุ้งประกายแวววับเลยครับ ขาจับเขานี่ก็เป็นสแตนเลสนะ ทำขาจับเป็นเลสด้วยนะ แจ่มจัดอะเลสขึ้นรูปครับ เนี่ยฮะ ก็สร้างใหม่ครับ โครงสร้างใหม่ ออกแบบใหม่นะฮะ โหแจ่มจัดอะช่างเล็ก เนี่ยฮะ งานท่อลมก็จะเป็นสแตนเลสนะ ท่อลมเลสเนี่ยฮะชุดนี้บอกราคาไว้ก่อน ประมาณสี่หมื่นกว่าๆครับ สี่หมื่นอัพ อันนี้ก็รถลูกค้าที่มหาสารคามนะครับ รถมหาสารคามคันนี้เจ้าของเขาอยู่นั่นอันนี้เขาเอาขึ้นสไลด์มาที่บ้านโป่งนะเนี่ย เจ้าของซื้อเงินสดครับ ช่างเล็กบางแพติดต่อเบอร์โทรก็ตามนี้เลย ขาจับครับขาจับตัวถังลมก็เป็นดำกักรู้เหมือนกันครับเนี่ยฮะ สองขานะ อันนี้ก็ชิปเกียร์ติดตั้งแล้วแต่ด่วนติดตั้งแล้ว กันโคลงหน้าหลังก็ ใส่เรียบร้อยครับ เนี่ยฮะ กันโคลงหน้าหลังใส่เรียบร้อยเลย เหมาะจัด สวยกว่าที่คิดมากๆเลย สวยกว่าโคเลยอะกระบอกดำเนี่ยกระบอกดำลงใส่ วางวิกเตอร์ป่ะ วิกเตอร์ จี วาย สอง พี เนี่ยฮะทรงไว้สวยนะ เดินระบบไว้สวยมากโอ้สวยกว่าที่คิดจริงๆ สุดยอดมากๆเลยครับ ออกแบบไว้แบบโอ้โหแจ๋วเลย อยากลองนะนั่งเบาะเอ่อ ริคาโร่ของปาเจโร่นอกหน่อยสิ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ฮะมือจับประตู อู้ อู้นั่งสบายเนี่ย แต่สูงกว่านิด รู้สึกสูงกันแหละ น่าต้องเอาเบาะลงอีก แต่ว่านั่งสบายนะ เบาะนั่งสบายเลย ประตูปิดนิ่มๆมารถใหม่ เนี่ยฮะ นี่ครับ Victor จี วาย สอง พี ครับสิบสองล้อแท้โรงงาน เครื่อง พี สิบเอ็ด ซี สามร้อยแปดสิบแรงม้าครับ รุ่นบิ๊กที่สุดของ Victor ละบ้านเรา อันนี้ตัวใหม่แล้วนะครับมี daylight แล้ว ลากพ่วง ลากพ่วงเปล่าเนี่ย มีถังลมท้ายด้วย ลากพ่วงหรือเปล่าวะเนี่ยคันนี้ กลับมาดูคันนี้หน่อยดีกว่า เงาเงาสวยๆขาวๆเลยครับ ขาวๆใส่คลีนทุกคน เนี่ยฮะ ขาวๆมันก็จะดูคลีนๆหน่อย สีขาวตัดกับพวกชุดสแตนเลสเนี่ยโอ้โหมันขึ้นจริงนะ โดมิเนเตอร์ตัวใหม่ครับ แจ่มจัดๆเลยนะ โอ้โห สวยงามมากๆ ท่อคู่ออกซ้ายขวาเลย ท่อเพิ่งเดินมาหรือไงเนี่ย เฮ้ย รถใหม่เหรอเนี่ย อ้าว รถใหม่เหรอเนี่ย ไม่รู้เฮ้ย ไม่รู้รถใหม่เนี่ย <laughs> เอาต่อเพิ่งเสร็จเลยเนี่ย เออ สวยเว้ย สวยมาก สวยมากคันนี้ มาเจอรถใหม่ อู่ช่างโจ้อีกหนึ่งคันครับ เนี่ยครับ คันนี้เลย โอ้โห สวยงามจริงๆเลย เพลทปิดโชว์น่องนะ มองละเอียด มองงานแบบเนื้อภาพมันละเอียดเหมือนงานแท้เลย เอ๊ะ น้ำหอมกลิ่นอะไรวะ มันหอมจังวะ อ๋อ หมี่ซิ่งสีชมพู เออ กลิ่นหอมหอมดี ขอบแคปครับ สวยงาม สวยงาม ไฟหน้าโดตัวใหม่ สวยจริงนะ สวยคมดีครับ นี่ถ้าเกิดว่าเป็นเจ็ดร้อยเขาก็จะเป็นแบบนี้จะกลมๆแล้ว สวยๆครับ คลีน โอเค ประมาณนี้ครับ เจอคลิปหน้า สวัสดีครับ